สวัสดีค่ะ
ปลาแดกแล้วแซ่บ
พี่น้องสุขุสุคนนะคะ ก่อนเดินทางค่ะ
บ่แล้วบ่มีไผกล้าให้ดอกให้กับมีความผิดคือจังแม่ลำไย
แคนดี้ก็บ่สบายพี่น้อง
เมิดก็คืน
ให้นี่แหล้ว
บ่สบายนะคะเป็น
ไปซื้อเอาเองเลย
เออไปซื้อเอาเองนั่งรถวิน
ไข้แต่หมู่ก่อนเนี่ยค่ะมื้อวานเพิ่งมาเป็นแห้งนะ
ว้ายถังก็บ่ให้พกเนาะสิยังไปซื้อ
มาอัน
อมมาปูดใส่เอาซะบ่
หาแนวซื่นไข้พี่น้อง
เฮ้ย
แนวซื่นไข้นะคะไปต่อยบักม่วงมากับ่พี่ปันปันนะคะสองคน
เว้ามันบ่แม นคนเฮาบ่แม่นว่าเขาสิมาเฮ็ดจังซั่น
บ่อยพกไว้อยู่ได้ละสอง
พากันย่างไปบ้าน หลังเก่าของ
จะล้วนเอาไว้
ไว้
พ่อแหลมนะ
แล้ว
ถังน้ำแล้ว
คะไปต่อยบักม่วงมากิน
ถังน้ำกินนั่นแล้วไปใส่มากันบ่มีดีกัน
เพิ่นคืออยากเพิ่นนะพี่น้องแต่บ่อยากกินหลายดอกค่ะย้านมันท้องเสียนะคะมาเบิ่งบักม่วงนะคะ
คือหัวหน้าน่ะเราถังน้ำกินต้องไปใส่
บัดนี้เขาไปหาเงินพยาบาลพยาบาลก็ยังมาไหว้ข่อยได้บัดนี้แม่นบ่ซั่นโอ
นี่นะคะพี่น้อง
จอดเบิ่งกันอยู่หั่นแหละ
จอดเบิ่งยันแล้วโทรหาเอาเฮ็ดจังไดครับรถน้ำมันมือที่ผมเฮ็ดจังไดโชคดีที่พ่อใหญ่สุกเราไปหมดอยู่หน้าปั๊มมื้อนั้น
ด้วย พุ่นน่ะ
แม่นบ่ซั่นโอ
แซ่บบ่สมอยากบ่
คันหมดอยู่หน้าปั๊มผมก็สิซื้อเติมเอามื้อนั้น
สมอยาก
สมอยาก
บ่ได้ว่าสิไปเอา
บ่มีแกนพร้อม
เลือดพี่ปันปันเพิ่นอยากเด้พี่น้อง
หมดจนเกลี้ยงวัดบ่เห็นน้ำผม
เอานี่คนไทยกินน้ำ
ว่างไหน
คนกินให้มันส่วงไข่
ซั่นมันบ่ดับหรอก
มันทรงไข่
ขอบคุณค่ะ
ของผมมันดูดอยู่ใต้ถัง
นี่พี่น้อง ตัว มันบ่โฟกัสเดี๋ยว
ปลาแดกแม่
ขอบคุณคุณแม่นะคะขอบคุณคุณแม่ลำไยนะคะ
ปลาร้าอร่อยมากปลาร้าสับ
ปลาร้าสับพี่น้องมันบ่โฟกัสเดี๋ยว
โอ้ยอยากอายว่าสันเจ้าว่าออกจากวัดไม่เหมือนเจ้าอยากอายว่าสันเป็นเจ้าเจ้าอยากอายบ่คนวืนๆอ้าว
บ่โฟกัสพี่น้อง กล่องมีปัญหา
รถน้ำมันรถหมอลำเหมือนน้ำมันว่าสันเพิ่นทวงมื้อนั้นเอา
ตัวปลาแดกครับพี่น้อง มาค่ะชิม
ขับรถซ้ายมาทีเดียวว่ะ
ปลาแดกแซ่บไหมวะ
แซ่บอะ
เห็นในคลิปแบบว่ารถหมอลำเป็นน้ำมัน
โมเมนมื้อหลังมารถพระเยซูก็หมดอีกแม่ไปนี่ข่อยงีดไหล
ซื่นไข่อะ
ต้องพิจารณาเจ้าของ
ขากลับสิ
เออ
ไข่จวนหมวกมันปิดหนาแบบ
ต้องพิจารณาเจ้าของเอา
งามจ้ะ
มาแม่ หมวกมันปิดหนาพอดี
ไปจังไดมันคือเหมือนจังซั่นเอา
ถ้าจะกินมื้อแม่เห็นบ่ แซ่บ
แซ่บพี่ดีแม่
พวงอย่างไม่หอม
ปลาแดกน้ำ
หน่วยละร้อยเด้อ
ปลาแดกแม่แซ่บแซ่บ
ฟังหน่วยละร้อย
ซุ้มดนตรีมาขอลังเทียขอนั่นหลายแม่บอกว่ามืดแล้วเดี
ถ้าเราคนสิอดใจบ่ไหวค่ะเบิ่ง
เออ
เอาขึ้นเรียน ไปกินกับเขา
หนูบ่มีมือจับ
ถ้าเราคนสิอดใจบ่ไหว
บ่คือปลาแดกกับปุ๊กแซ่บกับปุ๊กบ่แซ่บนะ
ระวังหน่วยในดอยผู้ทหาร
แม่เฮ็ดเองบ่ปลาแดก
แม่น
โอ้
โอ้ยเออ
เอามาใส่อีกหน่อยแม่ เอาปลาแดกมาอีกหน่อย
หนูคือต่อยบ่ได้
นั่น เราสิเบิดแล้วเห็นมาหน่อยๆนึงเราสิบ่มีแนวกินกับข้าว
เอากินเลยเดี๋ยวกินก่อนกินได้หมดก่อน
เอามาตักนี่แม่สิเฮ็ดคลิปนี่แม่ให้กล้องคุ้นๆนี่
แม่ยับมานั่งพี่ นั่งกิน
ฮะ
โอ้ยวาสนาฉันต่อยบ่ได้
ต้องอูนบ่ยากหรอกเดี๋ยวต้องอูนมันก็ให้ติปแม่
เอาต้นนี้เตะ เอาต้นนี้เตะมาน่ะ
แต่ย่างมาก็ให้แล้วเด้ติบ
ถ่ายรูปต้นนี้
แม่แต่
บ่แล
ซื้อปลาแดก
ยางมา
้ว
แต่ยางมาก็ให้แม่เราได้100ให้ไปซื้อข้าวกิน
มันนี่ แม่ต่อย
อู้หนูเอากกบ่มีเจ้าของ
แซ่บบ่แม่
เอาเร็วๆให้
ถ่ายเอาก่อน
ถ่ายคลิป
หนึ่งสอง
สวัสดีค่ะ มาตุ้ยกระหอมกระแซบ
เอาบักมีดที่ไว้หนูเอาไว้วันนั้นเอาออกยังหนูเหี่ยวทิ่มเนาะ
พี่น้อง ตุยคำใหญ่ๆค่ะเอ้ยเบิ่งตอนปลาแดก ตอนปลาแดก
รู้สึกแล้วว่ามันต้องเผ็ด <laughs> มันรู้สึกว่าเผ็ดขึ้นหูดังเผ็ดเสียหูดังหยืดเลย
แซ่บยังว่าเจ้านี่
หลังจากกิน ได้อิหยังนั่น
มึงสิบ่กิน
พอได้ขนมจีบ
ขนมจีบ
รถแม่ลำไยขั้นเดียวบ่ได้ไปจากขั้นเลย
เก็บไว้เพื่อเดินทาง นอนแล้วตื่นมากินกินแล้วนอน
หัวหน้าเพิ่นไปส่งให้อยู่
หลังจากตุ๋ยบักม่วงกับปลาแดกบองแล้วเพิ่นได้แนวกินไหมพี่น้อง
เอา สี่ถ้วยที่จริงน่าที่แถมแม่แม่ยักถ้วยเนี่ยเนาะ
เตรียมให้เราในยาย
เนาะ บ่พื้นเอาคุณแม่ อันลูกแถมให้ยักถ้วยก็ว่าบ่ว่า
เอาของเรา น้ำเปล่าด้วยฝั่งนี้
เอากินเติมพลัง
น้ำเปล่าก็แถมเพียกำลังออกเล็กแหก
ของหนูลอดซ่องถ้วยหนึ่งแก้วหนึ่ง
ออกเดกแหกหมานเนาะ
ตองอูบ่เอาบ่ละซองแม่เลี้ยง
มันผิดวิไข่นี่ล่ะ
บ่เอาเลย
ฮะ
ก็ได้
เอาเลยไม่เอาเลย
ไข่
เราช่องอีกถ้วยหนึง
บ่ผิดผิดบ่ผิดก็สิกิน
แต่ตองอูยังเลี้ยงแม่
อันนี้แบงค์ร้อยนี่เราช่องถ้วยหนึง
ค่ะ
ขอบคุณคุณแม่ลำไยค่ะ
ผิดบ่ผิดก็สิกิน
จ้า
ให้กินแหน่
กินเลยแม่กินเลยกินเลย
จ้า
กินกาแฟสะดุด
อืม
อันนี้ชุดละ30เป็นบ่
โอ้ชุดละยี่แซ่บน้ำบ่ดมเนาะ
บรรยากาศก่อนเดินทางค่ะพี่น้อง ก่อนเดินทางนะคะ
แซ่บเนาะอืม
ไปอุดรธานีพี่น้อง
จ้ะนี่ก็แซ่บรสจีบ
หวานบ่ค่ะหวานบ่
อืม
หวานบ่
หวานจักหน่อยจ้ะ
หนูแกะให้
ดูกินเลย
บ่หวานแฮง พี่น้อง
ค่ะไม่ค่ะเฮ็ดเองหมดเลยค่ะ
ทำไมมันไม่ชอบโฟกัสงงมาก
ตัวละซองก็เฮ็ดเอง
5 บาทหน่วยละ5
อืม
ไอ้ขนมจีบนี่ก็เฮ็ดเองค่ะ
ได้หลายก็ด้วย ละหายอยู่ มันได้ 2 4 6 7เลย
เห็นบ่ค่ะ เขารถซองพี่น้อง
หน่วยละ5 บาทกว่า
มาเด้อพี่น้องมา
แก้วละ 10
พอแล้วเด้อแม่กิน
เด้อขนมจีบซาลาเปาคาราซงคาราซองกลับมาแล้ววางหันกินส้มเข้าไปแล้ว
บาทค่ะเดินทาง
โอ้ยสิกินได้บัดนี้
อ้าย
ฮะ
เบิ่งเลย
เออ
ใส่พลังอีเสร็จ
หันมาดู
มันสิเหียมันสิเหียฟ้าวใส่เร็วๆมันสิเหียมันสิเหียโอ้
กระไรเงิน หาแม่เฮียแม่เลยหยุดเดียว
ป๊าด
โอ
สุดย้อด91แล้วซื้อบ่นั่น
แม่นอยู่ป้าด
ซื้อ 9229ออก 91
เลขคืองามแท้
พรุ่งนี้บ่มีงานแต่
คัน
แม่นยังไงเหียใส่หัวข่อย
ขอนแก่นใกล้ๆเพิ่นต้องเข้ามาพี่
สิไกลข้างนอกขอนแก่นเนี่ยผมปฏิวัติเขามา
บ่แน่เด้อาจสิเข้ามา
อีหยัง
บรรยากาศก่อนเดินทางค่ะพี่น้อง โอ้นัวหัวมนก่อนเดินทางค่ะก่อนรถออก
โอ้ เดี๋ยวมันตึงเดี๋ยวมันตึง
อยู่ได้
คันแม่นรถบ่เป็นหยังรถคุณแม่ลำไยบ่เป็นหยังปานนี้ออกเดินทางในห้องฮอดไกลเลย
เป็นคลิปแรกที่แคนดี้บ่ได้ลงมาหลายเดือนค่ะพี่น้อง
โอ้ยหอดขอนแก่น
เด้อเนาะ
สิพยายามลง
แล้วป่านนี้
เออ
คลิปให้พี่น้องเบิ่งดูๆนะคะสิได้
เป็นน้ำแม่ลำไยล่ะบ่เช็คมาแต่มาหม้อน้ำก็เลยแตก
เซาคิดฮอดกันนะคะขอบคุณทุกการรับชม